มันปิดหมดแล้วนี่ เราจะไปสมัครงานที่ไหนนี่เรามาตะไกลดู
กูก็ไม่นึกว่ามาปิดมึงก็ใจเย็นหน่อยสิ เดินมาด้วยกันนี่ก็ไม่รู้ว่ามาปิด มีอยู่ที่หนึ่งไม่ปิด
ที่ไหน
ไม่ปิดแน่นอน
จริงๆปะ
เดี๋ยวกูจะพามึงไป ที่ตัวนี้นี่ต้องเอาละแน่นอน กูไม่ไหวแล้วกับ80
ไปเลยไป
บาทนี่
โอ้ใช่โอ้หมดแล้ว
คงไม่ไหวแล้ว
อยากกินแล้วมันต้องวันละต่อร้อยดีๆเนาะ
น่าจะไปนี่บอกเลยนะละแน่นอนนี่ไม่หลอกไม่ผิดหวังแล้ว
โอ้ อันนี้นี่ดู
สวัสดีครับพี่
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
นี่ ผมนี่ จะมาสมัครงานนี่ดูมีงานให้ทำบ้างไหมนี่
อุ้ยผมต้องมาสมัครงานเหมือนกันนะ
อ๋อเขามาสมัครงานเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
มาสมัครงานเหรอ
พาเขาไปด้วยเลยไปสมัครงานด้วยกันเราจะได้
ใช่ครับ มาสมัครนานเหมือนกัน
พวกผมก็มาหางานทางนี้
มีเพื่อน
พี่ไปตัวไหนมาบ้านแล้วนี่
อุ้ยมาตรงนี้แหละมาร้องแต่เช้านะ
มาที่นี่เหรอ
ใช่
งั้นเราไปสมัครเลย
มารอสมัครนาน
ผมมีที่หนึ่ง
อุ้ย
ที่นี้นี่เราไม่มีปิดเหมือนทุกที่เลยที่นี่เปิดตลอดนี่24เลย
อุ้ยดีเลย
ไป
ไปเลย
ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวผมพาไปนี่
ไม่ทันแล้ว
ตั้งทำนาน
แล้ว
ตัวนี้เหรอ ไหนบอกเปิดไง
มาต้องเปิดตลอด เลยนี่มาปิดได้ไงนี่
พี่ไปเห็นที่ไหนว่าเปิดตลอด
ใครก็บอกเขาว่ามันเปิดตลอดนี่อุตส่าห์มานี่เขาบอก24 ชั่วโมงนี่
No
นี่มารอนานอย่างนี้
รอตั้งแต่เช้าแล้วมัน
อย่าบอกนะว่ามารอสมัครนี้
ไหนโทรหาลูกพี่เลยนี่ทีนี้ก็ไม่ปีหมดแล้วนี่
โทรหาลูกพี่อะไร
โทรหามีโทรศัพท์ไหม
มารอตั้งแต่เช้า
โทรศัพท์กูไม่ได้อะไรมาเลยกูออกมาตัวเปล่าๆนี่
นี่
อ้าว
<laughs> มีให้ดื่ม
มีมามียืมก่อนนะไปนึง
มีเยอะขอเยอะกันนะ
ได้
อันนี้นะ
โทรเลยรีบโทร ไม่ใช่เบอร์นี้อีกเบอร์นึง
ไปเนอะมือนี้รู้เยอะอีกแล้วรู้เยอะอีกแล้ว
นี่ มีโกโกอีกเบอร์นึง
กูทาแปร กูรหัสยังไงนี่
น่านึกว่าทางเปลี่ยน
อ๋อนะฮะ ไม่ได้กดนะ
พี่ก็ไม่โกรธให้ผมเลยนี่ ฮัลโหล ฮัลโหลลูกพี่ ผมเองนี่ ผู้พาดู
บอกไป
ลูกพี่นี่อีกแล้วนะผู้พายาเซ่ไง
บอกตะเพียนดิ
ตาเพียนี่ อ๋อ เบอร์ของเพื่อนนี่คงเขามานี่เจอกันนี่ขอยืมโทรศัพท์เขาดู ผมกับสวายนี่ลางานครึ่งวันดูเมื่อเช้านี้ไม่ได้บอกลูกพี่เลยนี่ นะลูกพี่โกรธหรือเปล่านี่ พวกผมมาเที่ยวดูครึ่งวันเอง
เดี๋ยวกล้าบอกเลย
โอ้โห โอ้โห
อะไร
มึงคุยแล้วนี่ลูกพี่จะคุยกับมือนี่
ฮัลโหลลูกพี่ มาไปอ่ะ โอ้โห ลูกพี่เขาไปอยู่อันนี้หรือเปล่านี่ลองรับดู คุยดิ
โอ้มึงให้คุยกับใครเนี่ยไม่ได้พี่กู
โบ๊ะบ๊ะ Show.